ถามคนจีนว่า你会说英语吗ก็คือคุณสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ไหมคุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหมนะคะ你
สวัสดีค่ะ 大家好นะคะ วันนี้นะคะ
จะมาบอกคำและประโยคเอาตัวรอดนะคะ พูดจีนไม่ได้แต่ว่าไปเที่ยวจีนถ้ารู้จักคำและประโยคพวกนี้ก็คือคุณจะรอดนะคะ
คำแรกเลยเชื่อว่าหลายๆคนรู้จักมักคุ้นหูกันดีนะคะ ก็คือ你好ก็คือสวัสดีครับ สวัสดีค่ะนะคะ你好ต่อไปนะคะ再见ก็คือลาก่อนนะคะ对不起ก็คือขอโทษนะคะ对不起没关系ไม่เป็นไรนะคะ เวลาเราแบบขอโทษนะคะทำอะไรผิดมาเราก็จะมาบอกว่า对不起นะคะ เขาก็จะตอบกลับว่า没关系ก็คือไม่เป็นไรนะคะ没关系นะคะ ต่อไปเมื่อเราไปแล้วเราพูดแบบภาษาจีนได้นิดเดียวแบบไม่มั่นใจที่จะพูดพูดได้นิดเดียวนะคะ แบบตื่นเต้นมากเลยอยากจะพูดภาษาอังกฤษ เพราะว่าเราได้ภาษาอังกฤษนะคะ เราสามารถเดินไปถามคนจีนว่า你会说英语吗ก็คือคุณสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ไหม คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหมนะคะ你ก็คือคุณ คุยก็คือสามารถ 说ก็คือพูด 英语ก็คือภาษาอังกฤษ 吗ก็คือไหมนะคะ你会说英语吗คุณสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ไหมนะคะ ถ้าเขาพูดได้เขาก็จะตอบว่า可以ไม่ได้เขาก็จะตอบว่า不可以นะคะ ได้ก็คือ可以不可以ก็คือไม่ได้นะคะ ทุกคนอย่าสับสนนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราไปแล้ว เจอคนจีนที่แบบพูดรัวๆใส่เราแบบจนแบบโอ๊ยไม่เข้าใจ คือเขาพูดอะไรฉันไม่รู้เรื่องเลย เราก็จะพูดกลับไปว่า
我是泰国人，我听不懂。
我ก็คือฉัน 是ก็คือเป็น 泰国人ก็คือคนไทย 听ก็คือฟังนะคะ 听不懂ก็คือไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจนะคะ我是泰国人我听不懂นะคะ ฉันเป็นคนไทยฉันฟังไม่รู้เรื่องนะคะ แน่นอนนะคะว่าเราไปแล้วนะคะ เราก็จะต้องขึ้นรถนะคะ รถแท็กซี่นะคะ ในภาษาจีนเขาจะเรียกว่าชูจูเชอนะคะชูจูเชอถ้าเราจะเรียกแท็กซี่เราก็จะพูดว่า打车ก็คือเรียกรถนะคะ司机ก็คือคนขับรถนะคะ司机ต่อไปเมื่อเราเมื่อเราขึ้นรถไปแล้ว เราต้องการจะไปสนามบิน ให้เราบอกคนขับรถว่า我要去机场ก็คือสนามบินนะคะ ถ้าเราอยากจะไปสถานที่ไหนก็เราสามารถเปลี่ยนจาก机场เป็นสถานที่ที่เราต้องการจะไปได้เลยนะคะ สมมติว่าถ้าอยากจะไปโรงพยาบาลนะคะ ถ้าอยากจะไป โรงพยาบาลก็จะพูดว่า我要去医院ก็คือโรงพยาบาล我要去大学ก็คือมหาวิทยาลัย ฉันต้องการไปมหาวิทยาลัยนั่นเองนะคะทุกคน
我想吃饭
อยากจะกินข้าวนะคะทุกคน
ไปกินข้าวที่ร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารในภาษาจีนเขาจะเรียกว่าฟ่านเตี้ยนนะคะ ก็คือร้านอาหารนั่นเอง
เห็นพนักงานนะคะ เราจะเรียกยังไง พนักงานในภาษาจีนเขาจะพูดว่า 服务员ก็คือพนักงานนะคะ
ถ้าเราอยากจะสั่งอาหารนะคะ ให้เราบอกว่า我要แล้วก็ตามด้วยชื่ออาหารนะคะ
ต่อไปนะคะทุกคนเมื่อเราทานข้าวเสร็จแล้วกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็อยากจะไปเข้าห้องน้ำนะคะ ก็ถามเขาเลย请问请问ก็คือขอถามหน่อยนะคะ洗手间在哪里ก็คือห้องน้ำอยู่ที่ไหน请问洗手间在哪里洗手间ก็คือห้องน้ำ在ก็คืออยู่哪里ก็คือที่ไหนนะคะ洗手间在哪里ห้องน้ำอยู่ที่ไหนนะคะ ต่อไปเมื่อเราเข้าห้องน้ำเสร็จแล้ว เอ้ย อยากจะไปช้อปปิ้งจังเลยนะคะ ไปเจอของที่แบบอยากได้นะคะ ก็จะพูดถามราคานะคะ这个多少钱ก็คือเอออันนี้อะราคาเท่าไหร่นะ
จบแล้วนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ